เอาละฮะคลิปนี้นะครับพี่จะมาทำ challenge ใช้แค่ Large หรือว่าตัวใหญ่นะครับในการลง Endless Mode เท่านั้น จะไปได้ไกลหรือนานแค่ไหนนะครับ ก็ไปรับชมได้เลยครับ โอเคฮะทุกคนก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นกันในเกมนะครับ พี่ก็จะมาแนะนำนะครับ line up เซตพี่นะครับที่เอาไปใช้ใน Endless Mode นะว่ามีตัวอะไรกันบ้างนะครับ ก็อย่างที่บอกเนาะมีแค่ตัว Large นะครับหรือว่าตัวใหญ่เท่านั้นนะครับอ่าตัวแรกก็คือ Large Fan Man นะครับซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะที่เพิ่งอัปเดตมาใน อี พี ที่ เจ็ดสิบหก เลยนะครับอ่าตัวนี้ก็บอกเลยว่าโหดเอาเรื่องนะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็น Large Bunny นะครับอ่าแล้วตัวต่อมานะครับนี่เลยนะครับ main หลักของเรานะครับ Golden Future Large Clockman นั่นเองนะครับบอกเลยว่าตัวนี้ของแบกของจริง <laughs> นะครับโคตรโหดโคตรอันตรายนะครับ แล้วก็ตัวต่อมานะครับก็จะเป็น Large Firework Camera Man นะครับที่เพิ่งโดน buff มาใหม่นั่นเองเนาะและตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็น Large Laser Camera Man นั่นเองนะครับก็ line up ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับเป็น Santa ที วี นะครับก็เป็นตัวฟาร์มเงินนั่นเองเนาะทุกคนก็น่าจะเอามาติดอะ <laughs> อย่างน้อยก็ต้องมีตัวฟาร์มเงินสักตัวจริงไหมเออนะครับพี่ก็เลยเลือกเป็น Santa นะครับเพราะว่าเป็นตัวฟาร์มเงินที่ดีที่สุดนะตอนนี้แหละเออนะครับ ก็มานะครับไปดูกันดีกว่าว่าพี่นะครับจะใช้ทีมนี้ลงได้ไกลขนาดไหนกันเชียวนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลย ต้องนี่เลยร้านBew Pakorn มีบริการหลาย map มากมาย ไม่ว่าจะเป็นตัวละครจาก map Toilet Tower Defense ตัวละคร map Skibidi Tower Defense หรือแม้แต่ ไอ ดี ไก่ตันประฟุตก็มีนะจ๊ะ วิธีเติมต่างก็แสนง่ายง่ายมีทั้ง True Money Wallet และธนาคารเลย บริการส่งไวไร้เกรียนแน่นอน ร้านเปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนกันเลยทีเดียวโอ้โหโคตรนาน ลิงก์ร้านใต้คลิปเลยนะจ๊ะ โอเคฮะทุกคนเริ่มเกมมาเราก็ทำอะไรไม่ได้มากนะครับ นอกจากฟาร์มตังก่อนเลย <laughs> นะครับ วาง Santa ที วี Man ฟาร์มตังก่อนเลยเนาะก็คงต้องรอสัก wave สอง wave นะครับ กว่าจะวางเจ้านี้ได้นะครับ Large Fan Man นี่เอง อ่ะโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ wave สามแล้ว กว่าจะแบบมีตังพอวางตัวได้นี่ก็ปาไป wave สามเลยนะ แต่ก็ได้อยู่นะครับ เพราะว่า Large Fan Man เนี่ย อย่างที่พี่บอกนะครับ ตัวนี้คือเป็นตัวที่ดีมากๆเลยนะ เพราะว่าตีเป็น Full เอ โอ อี อ่ะเออนะครับ แล้วก็สามารถผลักมอนได้ด้วยนะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำเลยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นั่นเองเนาะตัวนี้คือแนะนำนะครับ อ่าทุกคนครับพี่ลืมบอกกฎเหล็กข้อสำคัญนะครับของ challenge พี่ไปนะครับนั่นก็คือ พี่นะครับจำเป็นต้องใช้ทุกตัวที่พี่เอามานั่นเองเนาะก็คืออย่างน้อยนะครับต้องใช้สักหนึ่งตัวเอออย่างน้อยก็ต้องมีหนึ่งตัวใน map นะครับเพื่อแบบไม่ให้เป็นการเอามาเสียเปล่าไงเออนะครับเพราะไม่งั้นพี่ก็จะเอามาหลายตัวทำไมจริงไหมเออเดี๋ยว challenge มันจะไม่สนุกเอานะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับ challenge พี่เนาะคือแบบต้องใช้ทุกตัวเออนะครับอย่างน้อยก็ต้องสักหนึ่งตัวนะครับต้องมีใน map นั่นเองเนาะ ตอนนี้ก็ wave สิบห้าแล้วรู้สึกว่า <laughs> มอนเริ่มเลือดเยอะแล้วนะครับตอนนี้เลือดเท่าไหร่เนี่ยสามหมื่นก็หูพี่ว่าต้องเริ่มวางแล้วล่ะเจ้าตัว Golden Large Future นะครับก็วางตรงไหนดีอะ วางประมาณตรงนี้หรอมั้งนะครับพี่ว่าระยะตรงนี้ก็แบบไกลอยู่นะเออนะครับตัวนี้คือระยะมันไกลมากเลยนะพี่คิดว่าวางข้างหลังข้างหน้าก็ยังน่าจะตีถึงอะแต่พี่ว่าน่าจะ safe safe หน่อยอะสักตรงนี้ก่อนละกัน safe safe ไปก่อนอะประมาณสักตรงนี้แล้วกันเอ้ยแต่ตรงนี้ก็ถึงนะเพราะระยะค่อนข้างจะไกลเอาเรื่องนะครับก็ประมาณตรงนี้ดีไหมอ่ะตรงนี้แล้วกันนะครับอ่ะวางไปก่อนสักตัวหนึ่งให้มันช่วยตี โอเคทุกคน ตอนนี้ก็อัพตันแล้วนะเลเวลหกโอ้โหพี่รู้สึกว่า Large Fan Man ที่ระยะน่าจะน้อยกว่าเจ้าตัวมิววิ่งปะเออพี่รู้สึกว่ามิววิ่งมันน่าจะระยะไกลกว่านี้ไหม มากกว่าสี่สิบอะที่พี่แน่ใจก็คือมันก็น่าจะระยะไกลกว่าสี่สิบพี่ก็อาจจะต้องขยับหน่อยนะเพราะมันไม่ค่อยเกือบครอบคลุมเท่าไหร่อ่ะเออนะครับไม่ค่อยควบคุมเท่าไหร่ก็อาจจะขยับมาตั้งนั้นอุ๊ยอ่ะกดผิด <laughs> เผลอไปกด skill C นะครับซึ่งมันเป็น skill ของเจ้าตัว Future นะครับ Large Future เนี่ยโอ้โหเรียบร้อยเลยรออีกสองร้อยวิตึงๆนะครับแต่ไม่เป็นไรนะเพิ่งต้นเกมก็น่าจะ cooldown เสร็จพอดีนะครับ เออนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่พี่ลืมบอกนะครับก็คือพี่เอา skill Emergency มาด้วยเนาะหรือว่า skill ที่มันจะ teleport ทางด้านของ Toilet นะครับที่อยู่ตัวหน้าสุดเนี่ยเออกลับไปที่จุดเริ่มต้นนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ
A few moments later.
โอ้โหระยะค่อนข้างจะไกลมากเลยนะ Golden Future rate หนึ่งร้อยเลย <laughs> พี่คิดว่าถ้าขยับมาอีกนิดนึงก็ก็ได้อะก็ดูดิคือมันแบบมันตีครอบคลุมอยู่แล้วอะเออจริงไหมถ้าพี่วางมาประมาณสักอ่าตรงเนี้ย ก็ก็โอนะเออนะครับเพราะว่ามันยังไงมันก็ถึงอยู่แล้วอะจริงป่ะอันนี้คือเลยด้วยซ้ำนะครับข้างหน้านี่คือเลยด้วยซ้ำนะเออแต่ข้อเสียก็คือมันตีเป้าหมายเดียวดิ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับตีเป้าหมายเดียวกับ cooldown หนึ่งวิเลยนะน่าจะนานพอสมควรนะครับแต่ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเดี๋ยวเราเน้นจำนวนเอาแล้วกันนะครับ แล้วก็ตัวอื่นๆเนี่ยพี่ก็เอาว่าเน้นวางข้างหน้าเลยแล้วกันนะครับเอาวางแบบดักให้มัน stun อ่ะเออนะครับวางให้มัน stun ก็พอแล้วก็ค่อยอัปเกรดทีหลังนั่นเองอ่ะวางตามทางให้มันแบบเอาไว้ stun ก็พอนะครับประมาณนี้ เออจะได้แบบเอามาจะได้ใช้ประโยชน์หน่อยไม่ใช่แบบเอามาเสียเปล่านะครับอ่ะวางสักประมาณนี้เอาให้แบบเต็มเต็มเต็มทางมาเลย ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่า อันนี้ก็เดี๋ยวค่อย sell แล้วกันนะครับ เอาแล้วไงฮะทุกคนตอนนี้ wave สี่สิบห้า เริ่มตึงละ มอนเริ่มหลุดมาเป็นหูยวงแล้วดูดิโอ้โหหลุดเป็นยวงๆเลยนะครับ อืมจะไหวไหมนี่ทีม Large เรานะครับ แต่พี่ก็จะพยายามให้ไปไกลที่สุดแล้วกันนะครับ เออ และอีกเรื่องนึงนะครับที่พี่ลืมบอกนะครับ ก็คือพี่จะเปิด auto skip ไปอย่างนี้แหละครับ เพราะว่าพี่ขี้เกียจ <laughs> มันจบช้านะครับ ถ้าแบบโอ้โหลงนานๆนะครับ แบบไม่เปิด auto skip อ่ะ เออ พี่คิดว่ามันจบช้านะครับ แล้วก็ถ้าใครแบบเป็นผู้ติดตามพี่นะครับ ก็น่าจะรู้นะ เออ คนที่ติดตามพี่มานานนะครับ ว่าพี่ไม่ค่อยชอบลง Endless Mode เท่าไหร่ เพราะว่ามันจบช้านี่แหละ เออ นะครับ อืม เผื่อใครยังไม่รู้นะ เออ นี่พี่บอกกันไว้ก่อนนะครับ ว่าเผื่อนะครับ มีใครสงสัย เฮ้ย พี่ทำไมเปิด auto skip อุ๊ย เดี๋ยว <laughs> skill สีเขียวมาทีเดียวไปหมดเลยเมื่อกี้นะครับ โอ้โห damage แบบเบิ่มๆเลยนะครับ เมื่อกี้ damage โคตรแรงนะครับ เมื่อกี้จากวิกฤตกลายเป็นโอกาสแล้วมัน <laughs> ติด skill สีเขียวเนี่ยเนี่ยดูดิโคตรโกงนะครับ ทีเดียวคือแบบหายเลยนะครับ ก็น่าจะไหวอยู่นะ เท่าที่พี่คาดการณ์นะครับ น่าจะถึงประมาณ wave ที่ หกสิบเจ็ดสิบ ประมาณนั้นนะ เท่าที่พี่คาดการณ์ไว้นะครับ ตอนนี้ก็ wave เจ็ดสิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน โอ้โห มาไกลมากๆเลยนะ อันนี้ขนาดเปิด auto skip มาด้วยนะครับ โอ้โห บอกเลยว่า <laughs> the แบกของจริงนะครับ สำหรับเจ้า Large Future Clockman ของเรา โอ้โห the แบกของจริงเนาะ ตัวนี้คือแบบสมแล้วที่เป็นตัว godly เออ แล้วก็ ดี พี เอส ค่อนข้างจะเยอะด้วยนะครับ แต่ที่แบกจริงๆเลยนะครับ ไม่ใช่ที่ ดี พี เอส ของมันนะ ที่ passive ของมันนะครับ ที่ passive อ่า สายฟ้าสีเขียวอะ เออ นะครับ ทุกคนที่เคยดูรีวิวมานะครับ ก็น่าจะรู้นะว่าเจ้าตัวนี้นะครับ มันมี passive สีเขียวนะครับ ที่เมื่อติดสายฟ้าสีเขียวแล้วเนี่ย เห็นปะทุกคน มันจะแบบตีเป็น เอ โอ อี นะครับ แล้ว damage ค่อนข้างจะแรงมากๆนั่นเองเนาะ บอกเลยว่า skill นี้นะครับ หรือว่า passive นี้เป็นตัวพลิกสถานการณ์ของจริงนะ คือแบบจากที่มันหลุดมาตั้งแต่เนี่ยเกือบถึงเนี่ยนะครับ เออ หลุดมาไกลมากนะ โดน passive สีเขียวๆไปนะครับ โอ้โห บอกเลยว่า <laughs> ดูดิ กลับไปจุดเริ่มต้นหมดเลยก็คือตายหมดเลยนะครับ ค่อนข้างจะแรงมากๆเลยนะ skill แบบ passive สายฟ้าสีเขียวอันนั้นนะครับ ก็ต้องแบบดีละ ดีละอย่างน้อยนะครับ เราก็ยังมีตัวแบกอยู่นะครับ เพราะว่าโอ้โหถ้าไม่ได้ตัวแบกอย่างเจ้า Future Large Clockman เนี่ยก็หืมไม่รู้จะเอาตัว ดี พี เอส จากไหนละ <laughs> นะครับ ตัวอื่นก็ไม่ได้แบบ damage แรงขนาดนั้นไง เออ นะครับ มีที่เจ้าตัวนี่แหละนะครับ Large Future ของเรานะครับ ที่ ดี พี เอส ค่อนข้างจะแรงมากๆนะครับ พอเป็น The Back ในสาย Large ของเราด้วยทุกคนดิ ตัวอื่นนะครับ ดี พี เอส นี่ยังไม่ถึง สามหมื่น เลยนะ ที่พี่เอามานะครับ ก็พี่หาดีกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับสำหรับเจ้าสาย Large เนาะ ก็มีแค่นี้แหละนะครับ ดีที่สุดก็น่าจะเป็น Golden Future Large Clockman นะครับ ที่ดีที่สุดนะครับ ในตัวสาย Large นั่นเองนะครับ หรือว่าในตัวใหญ่นั่นเองเนาะ เพราะว่า ดี พี เอส ก็เยอะนะครับ แถม passive ก็ดีด้วยเนาะ ก็ไปดูกันดีกว่าครับว่าเราจะไปถึงกัน wave เท่าไหร่ พี่ก็ตั้งใจไว้ว่าอยากสัก แปดสิบเก้าสิบ wave นะครับ ที่พี่ตั้งใจไว้นะ แต่ไม่แน่ใจนะครับว่าจะถึงหรือเปล่า ก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับ
Bye, have a great time.
โอ้ my god <laughs> ก็นั่นแหละครับทุกคนตามสภาพนะครับ พี่สกิลอินเทอร์เน็ตเฉยอะไรวะ วัยรุ่นงงนะครับ อยู่ๆก็โอ้โหเน็ตหลุดเฉยเลย อุตส่าห์ดันไปช่าง wave เท่าไหร่อ่ะแปดสิบแล้วนะครับ โอ้โหเรียบร้อยเลยเป็นไงล่ะ <laughs> โดนเน็ต strike โอ้รู้เรื่องกันเลยทีเดียว ก็ถ้าไม่หลุดนะครับ พี่คิดว่าน่าจะไปถึง wave เก้าสิบกว่าๆได้อยู่นะ เออ นะครับ เพราะว่าเราก็ยังมี skill Emergency อ่ะ ถูกไหมนะครับ แล้วก็ยังมี skill หยุดเวลาอยู่นะครับ ก็น่าจะถึง wave เก้าสิบกว่าๆนะครับ แต่ถ้าร้อย wave นี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าถึงหรือเปล่า เพราะว่าเน็ตหลุดก่อน <laughs> นะครับ ก็ top board ตอนนี้เท่าไหร่แล้วโอ้โห top ร้อยนี่ต้อง wave หนึ่งร้อยหกสิบสองบวกนะครับ ก็คือต้อง wave หนึ่งร้อยหกสิบสามขึ้นไปนะครับ ถึงจะติด top ร้อยนั่นเองเนาะ พี่ก็คงไม่คาดหวังขนาดนั้นหรอก <laughs> นะครับ เพราะว่าพี่ก็ไม่ได้มีตัวดีอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับ ยังแบบไม่ได้ full team ขนาดนั้นเนาะ เออ นะครับ ตัวที่แบบดีที่สุดในทีมพี่ก็นี่แหละนะครับ เจ้า Golden Future Large Clockman อะ <laughs> ชื่อคน อ้าว เรียบร้อย <laughs> อะไรเย็นเล่นดูดอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย เออ วันนี้เป็นอะไร ทำไมเน็ตดูดอีกแล้ว ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชม <laughs> วันนี้พี่ก็คงต้องปิดคลิปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่ไหวว่ะ สภาพเน็ตพี่ตอนนี้คือเน่ามาก แบบบูดเลยนั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพี่นั่นเองเนาะ ถ้าใครกดแล้วก็ขอบใจขอบคุณมากๆครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม รอติดตามได้เลยนะครับ challenge ต่อไปจะเอาตัวอะไรมาลงอีกนะครับ ก็ถ้าใครอยากดูก็ขอคลิปนี้สัก ห้าสิบ ไลค์แล้วกัน <laughs> ไม่รู้นะครับว่าจะถึงไหมก็ขอสัก ห้าสิบ ไลค์แล้วกันนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำเอ่อในการตัดคลิปเนี่ยแหละไม่ใช่แล้วหรอกนะครับ เพราะว่าโอ้โหพี่ทำคนเดียวหมดเลยนะครับ แล้วช่วงนี้ก็ติดสอบด้วยนั่นเองเนาะ ก็ประมาณสัก ห้าสิบ ไลค์กำลังดีนะครับ ก็ไปแล้วครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย
Audio Jungle.